เอา เป็นต้นไม้หลาบเสียง เอาของงามต้นไม้หลาบ โอ้โหขึ้นต้นไม้เลยนี่ ขึ้นต้นไม้ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับชึบ เกี่ยว ติดต้นไม้นะครับเมื่อกี้ นี่ครับผมช่องข้าง ที่ถมดินนะครับนี่ปลาช่อนนา กัดเยอะยางนะเจนจะมีการครับรุ่นนกกระจิบสีเขียวครับผมนี่ครับโอ้ ใช้ดีอยู่ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคันแรปเตอร์นะครับ 8-17 จากโอทุพัทครับผมสายก็เดวิลพี 1.0 จากโอทุพัทครับช็อกหน้า40 ปอนด์นี่ครับ กับปลาช่อน นาหมายนาน้ำท่วมครับผม โอเคฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ